สวัสดีจ้า วันนี้แม่อิ๋วพามาดู ต้นองุ่นนะคะ ปลูกในโรงเรือนค่ะ ตอใหญ่มากเลยนะคะ ตอที่ปลูก อันนี้ซื้อมาเป็นพัน นิ้วมือแม่มดนะคะ รอดูว่าปลูกมานี่จะได้นิ้วมือแม่มดหรือเปล่า <laughs> ใบเขาจ้ะ เนี่ยมันขึ้นเป็น ลักษณะเป็นสีเหลืองๆนี่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเพลี้ยหรือเปล่าเนาะ อืม ก็ยังมีแมลงกินนะคะ ตอนซื้อมานี้ต้นนิดเดียวค่ะ ต้นนิดเดียว ตอนนี้เขาแตกกิ่ง แตกกิ่งรอดูว่าจะเป็นนิ้วมือแม่มดจริงไหม ตอที่เขาปลูกน่าจะเป็น องุ่นป่านะคะ นี่เป็นองุ่นป่า แล้วก็เอามาต่อกิ่งกับ นิ้วมือแม่มดเนาะ ใบเขา แตกยอด แตกยอดเยอะแล้วค่ะ อันนี้อีกกิ่งหนึ่ง ไม่รู้จะได้เป็นอะไรนะคะ รอดูค่ะ รอดูลูกเขา จะเป็นนิ้วมือแม่มดจริงหรือเปล่า นี้นะคะเนี่ย ขึ้นไม่รู้เพลี้ยขึ้น นี่หรือเปล่า ใส่เป็นปุ๋ยคอกนะคะ ที่สวนจะใส่เป็นปุ๋ยคอก ระบบรดน้ำเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะวันนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นองุ่นพันนิ้วมือแม่มดนะคะ ยังไม่มีลูกค่ะ รอลุ้นกันต่อไป <laughs> กิ่งนี้สวยมาก และพบกับแม่อิ๋วใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ